ปฏิกิริยาของชาวกัมพูชา จากดราม่าที่ทางกัมพูชาได้มีการเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นคุณขแมร์ พร้อมทั้งมีการเคลมบัวขาวว่าเป็นคนเขมรนะครับ ทางบัวขาวได้มีการกล่าวในงานเปิดตัวภาพยนตร์ Marvel Studio Ant-Man and the Wasp Quantumania ซึ่งงานดังกล่าวถูกจัดขึ้นที่ Skywalk ตึกมหานคร ซึ่งทางบัวขาวได้มีการชี้แจงในกรณีนี้ว่า เขาจะคิดอะไรมันก็เรื่องของเขา ของเราก็เป็นของเรา ผมนักมวยไทยหล่ออย่างนี้จะเป็นนักมวยคนอื่นได้ยังไง และนอกจากนี้ทางบัวขาวยังได้มีการพูดถึงกรณีที่มวยไทยกำลังจะได้เข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนะครับว่า มวยไทยจะได้ถูกบรรจุให้เป็นกีฬาโอลิมปิกแล้ว เราก็อาจจะมีความหวังก็ต้องดูรายละเอียดและการลงนามของสมาคมโลก ทุกอย่างต้องมีหนังสือเป็นกิจจาลักษณะ เป็นการร่วมมือของสมาคมโลกของอเมริกาที่เขาอาจจะแต่งตั้งขึ้นมา อาจจะเกิดขึ้นได้โดยเร็ว และนอกจากนี้ทางบัวขาวยังได้กล่าวย้ำด้วยนะครับว่า เขาก็มีสิทธิ์ของเขา เราก็พูดอะไรไม่ได้ มันเป็นสิทธิ์ของเขา ระดับเอเชียเราไม่ต้องพูดถึง เราไปพูดถึงโอลิมปิก Up to you จะเอาไปไหนก็เอาไปเลย แต่ของเรา Original Thailand Number One อยู่แล้ว อย่าไปฟัง อย่าไปซีเรียส ของเรามันดีอยู่แล้ว ซึ่งจากคำพูดของบัวขาวบัญชาเมฆดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีปฏิกิริยาจากชาวกัมพูชา โดยได้มีเพจเพจหนึ่งของกัมพูชานะครับ เพจนี้มีชื่อว่า eBook Cambodia ซึ่งได้มีการโพสต์ข้อความไว้ว่า บัวขาวบอกว่าไม่ต้องห่วงระดับเอเชียของไทยระดับโอลิมปิก ซึ่งหลังจากโพสต์นี้นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกครับ เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับตั้งคำถามไว้ว่า เขาพูดจากใจของเขาหรือไม่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ทีวีของกัมพูชาและรวมถึงสปอนเซอร์ ควรจะมีการพิจารณาในการที่จะให้บัวขาวมาออกทีวีและขึ้นชกต่อไปในกัมพูชา เราสามารถประหยัดเงิน 30,000 ดอลลาร์เพื่อฝึกฝนนักมวยของเรา และทำงานเพื่อเร่งสร้างให้เขมรมีชื่อเสียง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆในเชิงประชดประชันไว้นะครับที่เขาบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าบัวขาวคือใคร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า เขาก็พูดถูกแล้ว ไม่เข้าใจว่าทำไมชาวเขมรถึงต้องรู้สึกเจ็บปวดด้วย เขาเป็นคนอื่น แล้วเราควรจะจัดการกับเขาอย่างไร ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวกัมพูชาสองท่านเข้ามาตอบกลับนะครับ ท่านแรกเขาบอกว่า เราต้องพยายามต่อไป ท่านต่อมาที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกไว้ว่า เขาพูดถูก เราต้องยอมรับความจริงและพัฒนาตัวเองต่อไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ใช่เลยในต่างประเทศไม่มีใครรู้จักศิลปะการต่อสู้ของเขมรแต่ว่ามวยไทยนั้นดังมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมไม่สนใจเขาเราคือส่วนใหญ่ของกลุ่มชาติพันธุ์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป อย่าไปแคร์เขาและเลิกสนใจเขาสักทีรักษาศักดิ์ศรีของเราให้ดีที่สุดและสร้างตัวเองให้เป็นที่ยอมรับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เราตระหนักดีว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมไม่เคยมีสงครามกลางเมืองและพวกเขามีมาก่อนเรานานแล้ว แต่ว่านั่นก็ไม่เป็นไรศิลปะเขมรเจ้าของเดิมคือเพชรที่ยังไม่แปรรูปนอกนั้นคือเศษแก้วเศษโลหะเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันไม่สนใจผู้ชายคนนี้อีกแล้วเขาอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเขาไม่ใช่คนเขมร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่เคยแคร์คำพูดของคนที่ไม่รู้จักสัญชาติเขาช่างเลวจริงๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆในเชิงประชดประชันไว้นะครับโดยเขาบอกว่า บัวขาวคือใครผมไม่รู้จัก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ก่อนที่จะโกรธเขาพวกเราลองคิดดูว่าเขาพูดถูกหรือว่าพูดผิด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป พวกเขาดูไม่มีความสุขกับการเติบโตของเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ การที่พวกเขาพูดแบบนี้แสดงว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งพวกเขาจะไปโอลิมปิกแต่ว่าพวกเราจะมีซีเกมในเร็วๆนี้ ใจเย็นๆก้าวไปทีละก้าวดีกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าหัวใจฉันแตกสลาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า อย่าได้ไปแคร์คำพูดของพวกโจร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เขาเป็นใครผมไม่รู้จักผมรู้จักแต่นักมวยกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ รู้สึกปวดหัวกับคนไทยตอนนี้คนกัมพูชาจนมากเอาเงินไปช่วยเหลือพวกเขาจะดีกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าคนไทยคิดแบบนั้นมันก็ใช่แล้วล่ะ ศิลปะการต่อสู้ของเขมรมันเร็วเกินไปที่จะเป็นแบบนั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ คำพูดพวกนี้ฟังแล้วมันรู้สึกเจ็บมันจะทำให้เราลำบากขึ้น ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า ชาวเขมรบางคนฟังแล้วก็โกรธแทนที่จะปรับปรุงตัว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้แบบงงๆนิดนึงนะครับโดยเขาบอกว่า บอกบัวขาวว่าอันไหนมันน่ายอมรับมากกว่ากันระหว่างระดับอาเซียนกับระดับโอลิมปิก โอเคครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ฉันเห็นคนไทยแล้วรู้สึกอยากเป็นลม หลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกไว้ว่า คุณอยากจะต่อต้านคนไทยหรือยังไง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ถ้ามีกีฬาไทยในโอลิมปิกเราก็อย่าไปโกรธพวกเขาเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่คือวาจาของพวกโจรที่น่าอายพวกเขาไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเป็นโจรและชอบบอกว่าตัวเองนั้นดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โจรเอเชียยังขนาดนี้แล้วโจรโอลิมปิกมันจะขนาดไหน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าเขาลืมชาติกำเนิดตัวเอง ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า เขาจะลืมชาติกำเนิดตัวเองได้ยังไงก็เขาเกิดเมืองไทยสัญชาติไทยและมีบรรพบุรุษเป็นคนไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยแข็งแกร่งมากในเรื่องศิลปะการต่อสู้ของเรายังอ่อนมากยังสู้ไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไป ในใจลึกๆแล้วเขาอาจจะแคร์อยู่แต่ถ้าเขาพูดออกมาแบบนี้ก็เรื่องของเขา ความคิดเห็นต่อไป ทุกอย่างมันจบแล้วเขาอยากจะพูดอะไรก็ให้เขาพูดไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้นะครับว่า นี่เขาพูดออกมาจากใจของเขาจริงๆหรือทำไมเขาถึงลืมถิ่นกำเนิดคนที่ลืมถิ่นกำเนิดของตัวเองนั้นเป็นคนที่เลวมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันเป็นเพียงแค่คำปลอบใจตัวเองเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถเป็นคนเขมรได้ ทั้งแผ่นดินและวรรณคดีล้วนแต่เป็นของเขมรทั้งหมด ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่คือเรื่องจริงและมันก็จริงอย่างที่สุด ความคิดเห็นต่อไป นี่เป็นคำพูดที่แสนจะเจ็บปวดเราต้องพยายามไม่ให้พวกเขาดูถูกเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ เวลาที่เขาพูดมันออกมามันออกมาจากหัวใจของเขาจริงๆหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไป ปากก็บอกว่าไม่แคร์แต่จริงๆแล้วเขาแคร์พวกเรามาก ความคิดเห็นต่อไปครับ เราควรจะเลิกสนับสนุนคนลืมบ้านเกิด ความคิดเห็นต่อไป สุนัขที่เราเลี้ยงยังไม่เคยลืมบุญคุณของเจ้าของเลยเราต้องปล่อยเขาไป ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศเรามันจน ประเทศเรามันแตกจากข้างใน ในต่างประเทศพวกเขานั้นดังจริงๆ แต่เรากำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราคือต้นตำรับ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า เขาพูดความจริงถึงแม้มันจะดูไม่ดี แต่ว่ามันก็มีผลอย่างมากต่อการเติบโตของศิลปะการต่อสู้กัมพูชา ถ้าผู้นำของเขมรไม่สามารถนำสิ่งนี้ออกสู่นานาชาติได้ เราก็ต้องตามพวกโจรเหมือนกับเงาตามตัว โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยก็อยู่ในเอเชีย หากว่าพวกเขาไม่เข้าร่วมกีฬาของชาวเอเชียด้วยกัน ก็แสดงว่าพวกเขาไม่มีความเคารพต่อกีฬาพื้นบ้าน ครับผม และนั่นก็คือความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาที่มีปฏิกิริยาต่อคำพูดของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ